เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางร้านคาเฟ่ เดอะมิวเซียม ได้จับรางวัลผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมในการใช้บริการอาหารและเครื่องดื่มครบทุก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า เอส จำนวน สอง รางวัล และ gift voucher มูลค่า สองร้อย บาทจำนวน สิบ รางวัล โดยได้รับเกียรติจากนายเกียรติศักดิ์ขุยอาภัย สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงศรีวิชัย ให้เกียรติจับรางวัลให้กับผู้โชคดีในครั้งนี้ สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง เฟซบุ๊ก คาเฟ่ เดอะมิวเซียม
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะทาง คาเฟ่ เดอ มิวเซียม ค่ะเราก็มาจับรางวัลผู้โชคดีที่ชิงรางวัล ไอโฟน ห้า เอส นะคะกิจกรรมนี้เราเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาสิงหาคมนะคะวันนี้ก็คือได้โอกาสดีที่จะแจกรางวัลให้กับทุกๆท่านนะคะที่เป็นลูกค้าของเรานะคะวันนี้เพิ่มเติมพิเศษเลยก็จะมี gift voucher มูลค่าสองร้อยบาทอีกสิบรางวัลด้วยถ้าหากว่าอยากจะทราบว่าท่านไหนเป็นผู้โชคดีนะคะวันพรุ่งนี้เราไปติดตามรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของ คาเฟ่ เดอ มิวเซียม กันเลยนะคะแล้วก็ติดตามกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆกับทาง คาเฟ่ เดอ มิวเซียม ได้ตาม Facebook ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ผู้โชคดีนะคะชื่อคุณท่านแรกคุณณัฐณัฐคมนะคะอรุโนทยานันท์ศรีภูมิจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาบอกว่าร้านนั่งสบายบรรยากาศชิลๆอยากนั่งแช่ทั้งวันนะเนี่ยแอบเก็บภาพสวยๆไปฝากคนที่บ้านด้วยอ่าท่านแรกโอเคท่านที่สองนะคะจังหวัดลำพูนค่ะป่าซางคุณทัศนาปินตาเปียนะคะอร่อยไว้จะมาอีกนะคะอันนี้คือผู้โชคดีสองท่านนะคะที่ได้รับ ไอโฟน ห้า เอส โอเค ทั้งหมดสิบรางวัลวันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณเกียรติศักดิ์ขุยอภัยนะคะสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่แขวงศรีวิชัยแล้วก็ทีมสื่อมวลชนทุกท่านนะคะทั้งในส่วนของสททสิบเอ็ดนะคะคอมพาสเชียงใหม่แบ็คนะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงเนาะโอเคน้องๆถ่ายรูปหน่อยนะคะ